สาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆสดน้ำมาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะติ นี่ต้มส้มปลานิล ค้างน้ำไว้แล้ว เครื่องต้มเฮาลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี หอมใส่ไปเลยเนาะ ต้มแซ่บๆเลย ต้มสดน้ำร้อนๆนะจ๊ะ แซ่บๆนำกันเด้อ พริก เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายตามชอบจ้ะ นี่สิเอาส้มๆเผ็ดๆ น้ำล้างโคก เดี๋ยวน้ำเดือดเรามาใส่เครื่อง ใส่ปลาเขาลงไปทีนี้ นี่จ้ะปลา ปลานิลโตหนึ่งเนาะ ล้างทำความสะอาดไว้แล้ว หมักตอนหน่อยตอนใหญ่ตามชอบเลยจ้ะ ปลานิลสดๆเลยเนาะ เดี๋ยวมารุ่นสิมาก้อยสู่กิน ก้อยแซ่บๆนะจ๊ะ มาน้ำเขาเดือดแล้ว ใส่ปลาเขาลงไปเลย ขอโทษที่จ้ะ ขอโทษเนาะ กินบักพริกเขาดัง ต้มไปเลย คน ให้เขาลงน้ำเนาะจ้ะ เป็นหยังคือแกงใส่กระทะเอาติ คือบ่แกงใส่หม้อ มันค่อยเห็นชัดจ้ะ ค่อยเห็นชัดดีเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆไปเลย เดี๋ยวไอ้เดือดนะจ๊ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเราปรุง มาจ้ะที่นี่ เดี๋ยวเรามาปรุงกัน ใส่มะเขือเทศลงไป คือเก่าจ้ะใส่นัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใครบ่กินก็บ่ใส่แล้วจ้ะชูรส กับรสดี ชูรสกับรสดีใส่ลงไป น้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะใส่ลงไป ใส่หลายแน่เนาะเพราะว่าหลานพ่อแลบ่ได้เฮ็ดอัน บ่ได้เฮ็ดเข้มข้นจ้ะ ละลายน้ำไว้บ่ค่อยเข้มข้น เป็นไงสีสัน สีสันหน้าตา น่ากินบ่ เดี๋ยวเราจะมาซิมกันนะจ๊ะ มาจ้าพี่น้องที่นี่มาซิมรสชาติกัน สมแล้วจ้ะ ขอใส่น้ำปลาลงไป เดี๋ยวร้านพ่อแลสิ เพิ่มความโอ๊ย เข้มข้นใส่พริกลาบลงไปเนาะ ความชอบเฉพาะตัวจ้ะ ถ้าผู้ใด บ่มักกินพริกลาบกะแค่นี้เสร็จแล้วเนาะเราก็เอาผักใส่สำนั้นจบ แต่หลานพ่อแลมักเข้มข้น ดับกลิ่นคาวปลาได้พร้อมจ้ะ น้ำก็สิเข้มข้น หอมพริกลาบแบบที่นี่ ความชอบเฉพาะตัวเราจ้ะ พอแล้วเรียบร้อย ชิมรสชาติอีกรอบนึง แซ่บป่ะจ๊ะ ใส่ผักเข้าลงไปเลย ต้นหอมผักซี่หอมเปรย์ ใส่ลงไปเลย ปิดแก๊สจ้ะ สุดท้าย เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยไปกินกันนะจ๊ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย หอม เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเดี๋ยวไปกินกันจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นไดเป็นไดหน้าตาน่ากินบ่ น้ำเข้มข้นบ่ มาได้จ้า มาได้จ้า สดน้ำร้อนๆนำกันเนาะ นี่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  ต้มปลานิลต้มปลานิล มาได้จ้า มาได้จ้า แซ่บๆนำกัน น้ำพอได้ให้เบิ่งไกลๆ น้ำซุปเข้มข้น ไปละจ้า เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเนาะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณจ้า ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งนะจ้า ขอบคุณสำหรับการกดติดตามเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนจ้า ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า